อ่ะคำถามต่อมาเลยครับคนที่เขาชดใช้การละหมาดก็คือมาละหมาด ที่มันเลยเวลาไปแล้ว
ครับ
ในกรณีแบบนี้เนี่ยเขาจะต้องอาซานและอิกอมะห์ด้วยหรือเปล่า
ครับในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเราได้ไปดูในแนวปฏิบัติ
ครับ
แนวปฏิบัติผมผมเอ่อบอกลำดับอย่างนี้ก่อน ว่าในในกรณีที่ ที่มันเป็นเป็นการละหมาดที่มันอยู่ในเวลา
อืม
ในกรณีที่ ที่อยู่ในเวลาเนี่ยถ้ามีการอาซานมาแล้วในเวลานะฮะ
ครับ
มีการอาซานไปแล้วเนี่ย ก็ถือว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องอาซานละ
อืม
คือมันยังอยู่ในเวลาอยู่ในกรณี
ครับ
นะครับคือเราผ่าน ละหมาดที่เป็นญะมาอะห์ไปแล้วก็ยังอยู่ในเวลา กรณีอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่า ไม่จำเป็น
จำเป็นต้องได้ยินเสียงอาซานไหมอาจารย์
ในกรณี คือจำเป็นต้องหมายถึงเราใช่ไหม
ใช่
คือในชุมชนมีการอาซานเราต้องได้ยินอยู่แล้วสิ
อืม
เราต้องได้ยินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ยินเนี่ยมันไม่เอากฎเกณฑ์นี้มาเข้าเพราะทุกทุกได้เวลามันต้องมีการอาซานอยู่แล้วแต่ว่าในในในเราได้ยินการอาซานไหม
ครับ อืม
ในชุมชนหรือมัสยิดใกล้เคียงมีการอาซานตรงนี้ไหม
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่านอกเวลาอันนี้คือกรณีละที่เรากำลังคุยกัน
อืม ครับ
แต่ที่เราพูดถึงในเวลาใช่ไหม
ใช่
แต่ท่านนอกเวลาเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราจะได้คุยกัน ผม อธิบายอย่างนี้ก่อน เอ่อเอาคำตอบของของเชคบินบาสมาก่อนแล้วกัน
ครับ
แกก็บอกว่าถ้าเกิดในกรณีที่อัมมาอิซะกานะฟิลวักตีฟะกอดอัซนันนัสวะยักฟี วะยุกีม กรณีที่สมมุติว่าเราอาจจะหลับไปตื่นมาแล้วมันไม่ทันญะมาอะห์
อืม ครับ
ในกรณีอย่างนี้แปลว่ายังอยู่ในเวลา
อืม
แกบอกว่าอัมมาอิซะกานะฟิลวักต์แปลว่ามันยังอยู่ในเวลาฟะกอดอัซนันนัส วะยักฟีคือได้มีการอาซานไปแล้ว
ครับ
กรณีอย่างนี้ถือว่าพอละ นะครับวะยุกีม ก็มาละหมาด
อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่า ถือว่าไม่เป็นไรละ
ครับ
วะอัมมาอิซาสตัยกซอบะดชัม แปลว่าอันนี้แกพูดแกพูดกรณีที่คนเนี่ยหลับ แล้วก็ เลยตื่นไม่ทันละหมาดซุบฮีเอาแปลง่ายๆก่อน
อืม
นะครับแปลว่าตื่นมาแล้วก็ ดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว กรณีฟะซุนนะ อายุอัซซินวะยุกีม
อืม
ถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ยซุนนะก็คือให้อาซานแล้วก็อิกอมะห์
ครับ
ทีนี้ด้วยฐานคำตอบของท่านเนี่ยเอามาจากไหน เอามาจาก สิ่งที่เป็นแนวปฏิบัติ ซึ่งมันมีเหตุการณ์หนึ่ง นะครับเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย ท่านอบูกอตาดะห์ ได้บอกกับว่าเราเนี่ยได้ ได้อยู่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในครั้งหนึ่ง ซึ่งในเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็ มีเซนาบิลานด้วย
อืม
ปรากฏว่า บิลานเนี่ยก็บอกว่าให้ทุกคนหลับได้แล้วก็ฉันจะเป็นคนคอยระวังเองเพราะอิซาบิลานเนี่ยจะเป็นคนอาซาน
ครับ อืม
แปลว่าจะเป็นคนระวังเองได้เวลาเดี๋ยวจะอาซานแปลว่าเดี๋ยวจะปลุกให้ตื่นแล้วก็อาซาน ปรากฏว่าในครั้งนั้นเนี่ยทุกคนก็นอน
ครับ
บิลานก็หลับไปด้วย
ครับ
เหตุการณ์นั้นหลับไปด้วย หะดีษบอกว่าฟัสตัยกซารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอตละฮาญิบุชชัมนบีตื่นมาเนี่ย
เลยเวลา
ดวงอาทิตย์ขึ้นไปแล้ว
อืม
นบีก็บอกว่าฟะกาลยาบิลาน ไอนะมากุนต์ บิลานไหนล่ะที่พูดเอาไว้
อืม
ว่าว่าว่าฉันจะอานะอะฮฟาซุกุมบิลานบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเฝ้าเอง
ครับ
จะเฝ้าเองไม่เป็นไรนอนเถอะพักผ่อน
อืม
ไหนอ่ะ ตื่นมาเนี่ยแปลว่าเลยเวลา
ใช่
เลยเวลาแล้ว บิลานบอกว่ามาอุลกียัตอะลัยยะนาวมะตุนมิสลุฮากัต ไม่ฉันไม่เคยแปลง่ายๆว่าไม่เคยหลับ
อืม
สนิทแบบนี้มาก่อนเลย ไม่เคยหลับแบบนี้มาก่อนเลย คือมาอุลกียัตอะลัยยะนาวมะตุนมิสลุฮากัตนบีได้บอกว่าฟะกาละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลุลลอฮ์
ศ็อลลัลลอฮุ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อินนัลลอฮะอัซซะวะญัลกอบฎออารวาฮะกุมฮีนะชาฟะรัดดะฮาฮีนะชา แล้วก็บอกกุมยาบิลานฟะอัซินนาสฟะอัซินินนาสบิศศอลาห์ จะบอกแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาเวลาบิลานพูดอย่างนี้บอก ไม่เคยขนาดนี้เลย
อืม
ก็บอกว่าแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นกอบฎออารวาฮะกุมฮีนะชา อัลลอฮฺ ถอดวิญญาณเก็บวิญญาณของพวกท่านทั้งหลาย
อืม
เมื่อพระองค์ทรงประสงค์วะรัดดะฮาฮีนะชา และเอากลับคืนเมื่อพระองค์ทรงประสงค์ แปลว่าไอการที่เราหลับเนี่ย เขาเรียกว่าอันเนามุ อะคุลเมาตี
อืม
การนอนเนี่ย มันเป็นพี่น้อง ของความตาย
ครับ
ฉะนั้นสุนนะนบีเนี่ยเวลาเราตื่นจาก ตื่นมาจากการนอน เราใช้คำว่าอะไร อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะอดะมาอามาตะนาเห็นไหม
อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซี อืม
แปลว่าการสรรเสริญนั้นเป็นสิทธิแด่อัลลอฮ์ อะฮยานาผู้ซึ่งที่อะไร ให้เรานั้นได้มีชีวิตขึ้นมา บะอดะเมาตินาหลังจากที่อะไร
ได้ตาย
ได้ตาย
อืม ก็คือเป็นสิทธิของพระองค์ที่ เรากลับไปอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันใกล้ใกล้เคียงกับความตาย
ถูกต้อง
การที่พระองค์จะไม่เอาวิญญาณกลับมาก็เป็นสิทธิของพระองค์เช่นเดียวกันอืม
เป็นสิ่ง คือพระองค์เป็นผู้ทรงสิทธิ์แห่งชีวิตเรา อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะดะมาอามาตะนา โอ้โหเป็นเรื่องที่แบบ แปลว่าทุกครั้งที่เราล้มตัวลงนอนเนี่ย มันหมายถึงอะไรฮะ มันหมายถึงโอกาสในการที่เราจะหลับแบบไม่ตื่น มีตลอด
อืม
จริงไหม เพราะผู้ที่จะให้เราตื่นคือใคร
อัลลอฮ์
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะฮยานะ ผู้ที่จะให้เรามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อยู่ในอำนาจแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
งั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย สิทธิแห่งการถอดวิญญาณกลับคืน เป็นสิทธิแห่งอัลลอฮฺตะอาลา
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเป็น เป็นสิ่งที่เป็นข้อคิดที่ยิ่งใหญ่มาก อย่าหลับไปด้วยเสียงเพลง
อืม
อย่าหลับไปด้วยละคร อย่าหลับไปด้วยสิ่งที่เป็นมะซียะห์ ให้เราหลับไปด้วยการรำลึกการซิกรุลลอฮ์และหลับไปด้วยสิ่งที่เป็นอะไรครับที่เป็นอัลกุรอานหรือเป็นสิ่งที่การเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลา
ดูอาอืม
เพราะเราไม่รู้ว่าในแต่ละครั้งที่เราหลับไปอ่ะ เราจะมีโอกาสตื่นมาเหมือนทุกครั้งที่เราเคยตื่นหรือไม่
อืม
ไม่รู้
บางคนตื่นมานี่อาจารย์ นึกไปแล้วโอ้ยวันนี้มีนัดนู่นนี่นั่น
ครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องไปธุระนู่นแต่ว่าลืมอ่านดูอา
ใช่
ตื่นนอน
คือถือว่าเป็นการเป็นการชุกรต่ออัลลอฮฺตะอาลา
อืม
เราสรรเสริญใช่ไหมอัลฮัมดุลิลลาฮิอะฮยานะ การสรรเสริญเป็นสิทธิแด่ผู้ซึ่งที่ได้ให้เราได้มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อันอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องตระหนักเลยนะ
อืม
แปลว่าทุกครั้งที่เราตื่นมาแล้วยังมีลมหายใจ นั่นคือเป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ที่ให้กับเรา ท่านเคยไหมครับ ตื่นมาแล้วบางคนเนี่ยลุกจากที่นอนไม่ได้
อืมนี่แหละ
บางคนตื่นมาแล้วเหมือนสภาพเหมือนปางตาย
ครับ
เพราะ เราไม่รู้หรอกว่า ในช่วงของการหลับไปของเราเนี่ยเวลาเราตื่นมาแล้วเนี่ยสภาพร่างกายเราเป็นยังไง ฉะนั้น ทุกครั้งที่ท่านตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าท่านยังมีลมหายใจอย่าลืมขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ที่นบีได้บอกกับเราทีนี้ในหะดีษบทนี้เนี่ยนบีก็เมื่อตื่นมาเลยเวลาแล้ว ตื่นมาเลยเวลานบีบอกบิลาล อาซาน
อืม
อาซานละหมาด ฟะกอมาบิลาลุนฟะอัซนะ ฟะตะวัดดะอู บิลาลก็ อาซาน
อาจารย์
แล้วก็บรรดาซอฮาบะห์ที่ไปกับนบีก็อาบน้ำละหมาด
อืม
ฮีนะอิรตะฟะอะติชัม ที่กระทำดังกล่าวนั้นน่ะดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ใช่
แปลว่า
อยู่นอกเวลาแล้ว
เลยเวลาไปแล้ว
อืม
ซุมมะกอมะฟะศ็อลลาบิฮิมหลังจากนั้นนบีก็ ละหมาดแล้วก็เป็นอิหมัมนำละหมาด
อืม
บรรดา
ซอฮาบะห์
ซอฮาบะห์เหล่านั้น ท่านอิหม่ามบุคอรีได้ ได้กล่าวไว้ เอาหะดีษบทเนี้ยไว้ในบทที่ว่าเรื่องบาบุลอาซานบะดะซะฮาบิลวัก
อืม
อาซานเมื่อเวลามันผ่านพ้นไปแล้ว
ครับ
นะครับ จากตรงนี้เนี่ยท่านอิบนุรอญับได้ได้บอกว่าการที่นบีสั่งให้บิลาลได้ทำการอาซานนั้นดะลีลุนอะลาอันนะ อันนัสศอลาตัลฟาอิตะ
ครับ
ยุอัซซัลละฮาบะดะวักติฮาอินดะฟิอลิฮา เป็นหลักฐานที่บอกว่าการละหมาดที่เป็นการละหมาดนอกเวลา
อืม
ที่เป็นการละหมาดนอกที่เราเรียกกอฎอเนี่ยพี่น้องมันหมายถึงการละหมาด ที่อยู่นอกเวลาของเวลานั้นๆ
ครับ
ถ้าในถ้าละหมาดที่อยู่ในเวลาเขาเรียกอะดาอัน
อืม
แปลว่าละหมาดที่อยู่ในเวลาแต่ถ้ากอฎออันแปลว่าเป็นการละหมาดนอกเวลาของเขาเช่น ซุบฮีเนี่ยในกรณีอย่างนี้นบีละหมาดนอกเวลา
ครับ
หรือเรียกว่าเป็นศอลาเป็นศอลาอัลฟาอิตะแปลว่า เวลาที่มันที่มันผ่านไป
อืม
นะครับ ทีนี้ ท่านอิบนุรอญับบอกว่าอันนี้เป็นหลักฐานที่บอกว่า ให้ทำการอาซานเมื่อจะอะไรครับมีการกระทำ หลังจากที่เวลานั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วแปลว่าเรามาละหมาดนอกเวลาแล้ว
ครับ
นะครับฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหลักฐานที่บอกให้รู้ว่า เมื่อเราหลับ ลืม จนหมดเวลานั้นไปแล้ว
อืม
เลยเวลาไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าจะมีการอาซานไม่ว่าเอออันอาจจะเดินทางไป หรือว่าอยู่ อยู่ประจำท้องถิ่นก็ตาม
ครับ
แล้วถ้าท่านจะทำการอาซานเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ส่งเสริม
อืม
นะครับเพราะว่ามันอยู่นอกเวลาไปแล้ว
ครับ
แต่ที่ผมบอกตะกี้ว่าถ้ายังอยู่ในเวลาเนี่ยแปลว่าได้มีการอาซานไปแล้วก็อิกอมะห์แล้วก็ละหมาด
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดนอกเวลาไปเนี่ยแปลว่า มีส่งเสริมให้อาซานด้วยแล้วก็อิกอมะห์ด้วย
อืม
นี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่ง
ครับ
เหตุการณ์ที่สองเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะ เป็น หะดีษจากอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด ที่บอกว่าอินนัลมุชริกีนะชะกะลูรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันอัรบะอิ ศอลาวาตินยอมัล คันดัก
อืม
มุชริกีนได้ทำให้นบีเนี่ย ไม่ได้ละหมาดถึงสี่เวลาในเหตุการณ์คันดักในยอมัลคันดัก
อ๋อ
ฮัตตาซะฮาบะมินัลเลลมาชาอัลลอฮ์จนกระทั่ง คือ ผ่านเวลาละหมาดมาเนี่ยจนกระทั่งเข้ามาสู่เวลากลางคืนเลย
ครับ
ฟะอัมรบิลาลันฟะอัซซัน เมื่อ เสร็จสิ้นภารกิจ นะครับเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ ที่ อะไรล่ะ เผชิญหน้ากับศัตรูกับกับมุชริกีนเนี่ย
อืม
นบีก็ฟะอามรบิลาลันฟะอาซันนบีก็ เอ่อใช้ให้ท่านบิลาลทำการอาซาน
สี่เวลานี้น่าจะดูรีอัสรีมักริบอิชะใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องซุมมะอะกอมาฟะซัลลัซซุฮร
อืม
อาซานเสร็จนะนบีก็ อิกอมะห์แล้วก็ละหมาดซุฮร
ครับ
ซุมมะอะกอมาฟะซัลลัลอัศร อิกอมะห์แล้วละหมาดอัศรซุมมะอะกอมาฟะซัลลัลมักริบอิกอมะห์ละหมาดมักริบซุมมะอะกอมาฟะซัลลัลอิชา อิกอมะห์แล้วก็ละหมาดอิชา
ครับ
สี่เวลา
อืม
คือ อันเนี้ยบอกให้รู้ว่า ในกรณีที่ละหมาดนอกเวลาอย่างเนี้ย ถ้าแนวปฏิบัติเนี่ยแปลว่า อาซานครั้งเดียว
อืม
ในกรณีที่เราพลาดเวลาหลายเวลา
อืม
ซึ่งอยู่ในภาวะจำเป็นที่ไม่สามารถจะทำได้
ครับ
อาซานหนึ่งครั้งแล้วแต่ละละหมาดนั้นให้อิกอมะห์
เพราะว่ามีอาซานไปแล้วครั้งแรก
ถูกต้อง <coughs> ให้อิกอมะห์
ครับ
ในหะดีษบทนี้บอกสี่เวลา
อืม
ซุฮรีอัสรีมักริบอิชา บันทึกในติรมีซีนะซาอีอะห์มัด
อืม
นะครับแล้วก็ ท่านอิหม่ามซะฮะบีเนี่ยบอกว่าเป็นอิสนาดุฮุซาซอลิฮุนวะฮัสซะนะฮุอัลบานีอัลบานีถือว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์
ครับ
นะครับก็ถือว่า เป็นแนวปฏิบัติที่บอกส่วน จุดที่เป็นเดลีน จุดที่เป็น สิ่งที่เอามาเป็นกรณีศึกษาและเป็นหลักฐานในเรื่องดังกล่าวนี้ก็คือ กรณีที่นบีละหมาดนอกเวลา และให้ไซนาบิลาน ได้ทำการอาซาน
อืม
เสร็จแล้วก็ละหมาด <coughs> เวลาที่ขาด
ครับ
ไล่ไปตั้งแต่ซุฮรีอัสรีมักริบอิชา ในแต่ละละหมาดขั้นด้วยกับการใดการอิกอมะห์
อืม
หมดเวลาไปแล้วแล้วเรายังไม่ได้ละหมาด
ครับ อืม
ด้วยเหตุโอซดทางศาสนา กรณีอย่างนี้ถามว่าจะต้องอาซานไหมคือซุนนะห์มี ในการอาซาน
ครับ
นะครับแล้วก็อิกอมะห์แล้วก็ละหมาด และอีกประการหนึ่งที่อยากจะเรียนกับท่านคือการละหมาดที่มัน ที่เป็นการกอฎอเป็นการละหมาดที่ชดใช้เวลาที่มันผ่านมา ในกรณีที่เราเรามีเหตุจำเป็นหรือเป็นโอซดทางศาสนาเนี่ย ไม่ว่าไม่ว่าท่านจะ พลาดไปกี่เวลาก็ตาม
อืม
เวลาท่านเข้ามาสู่การละหมาดเนี่ย ให้ท่านเรียงเวลาละหมาด สมมติว่าในเหตุการณ์เนี้ย ในในในเหตุการณ์ที่ผมได้กล่าวกับท่านในเหตุการณ์เอ่อคอนดักเนี่ย
คอนดัก
ปรากฏว่านาบีไม่ได้ละหมาดถึงสี่เวลา
อืม
ซุฮรีอัสรีมักริบอิชา นะครับ จะเห็นว่าเวลาเข้าถึงเวลาอิชาเนี่ย
อยู่ในเวลา
แทนที่นบีจะไล่เวลาหลังมาก่อน
อืม
ก็คือกลางคืนแล้วเนี่ย
ใช่
จริงไหมไม่มักริบก็อิชาว่างั้นเถอะ
ใช่ อืม
แต่ว่านบีไล่เวลาที่อยู่ก่อน
ที่ขาดมา
ละหมาดเวลาที่อยู่ก่อน
อืม
ถึงแม้ว่าเพราะในหะดีษบอกว่าซุมมาซะฮาบามินัลไลลิมาชาอัลลอฮ์ ใช่ป่ะมันมันเข้า มันเข้าสู่เวลาค่ำแล้วอ่ะ
ครับ
ในกรณีอย่างนี้เนี่ยนบีก็ได้ทำให้เราเห็นเป็นตัวอย่างว่า นบีไล่มาจากเวลาต้นก่อน
อืม
ตรงนี้เป็นแนวปฏิบัตินะ
อันนี้เป็นหนึ่งในคำถามที่หลายคนยังสับสนอยู่ด้วยอาจารย์
ทุกคนหลายผมไปบรรยายในเรื่องนี้ไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือในประเทศซาอุดิอาระเบียที่ไปเนี่ยเพราะไปกับฮุจญาตไปกับคนที่ไปทำอุมเราะห์ไปละหมาด
อืม
แล้วหนึ่งในคำถามที่ต้องมีเกือบทุกครั้งในเรื่องของการกอฎอละหมาดว่าเราจะชดใช้เวลาไหนก่อนเนี่ย
ต้องให้เกียรติเวลาไหมนี่มีคำถามนี้เลย
อันนี้คือนี่คือสิ่งที่หลายคนสับสน
อืม
ว่ามันเป็นเวลาประจำเนี่ยเราต้องละหมาดเวลาประจำก่อนไหม
ครับ
ฉะนั้นอันนี้คือคำตอบว่า ถ้าหากว่าเวลาไหนอยู่ก่อน
อืม
ให้ท่านละหมาดเวลานั้นก่อนถึงแม้ว่าณเวลานั้นที่ท่านอยู่มันจะอยู่เลยเวลา เวลาที่ท่านจะละหมาดไปแล้วคือมันไปเข้าสู่เวลาอื่นแล้ว
อืม
อย่างเช่นกรณีเนี้ยมันผ่านซูรีผ่านอัสรีผ่านมักริบไปสู่อิชา แต่เวลานบีละหมาดนบีไม่ได้ละหมาดถอยหลังขึ้นมา
อืม
ไม่ได้ไล่อิชามักริบอัสรีซูรีแต่นบียังคงละหมาดไล่จากต้นลงไป อันนี้คือสิ่งที่น่าจะเป็นคำตอบที่ทำให้ หายสงสัย
อืม
ว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ยสมมุติยกตัวอย่างแล้วกัน
ครับ
มีวันหนึ่งคุณนาอีม หลับสนิท ทำงานหนัก
อืม
หลับ ซูรี อัสรี มักริบ ไปตื่นอิชา
อืม
กี่เวลาผ่านไป สาม
สี่รวมอิชาด้วยอ่าถ้าถ้ามันอิชาอยู่ในเวลาอยู่แล้ว
อ่า อิชายังไม่ผ่าน ยังอยู่ในเวลา
อืม
ปรากฏว่าซูรีอัสรีมักริบเข้าอิชาตื่นมา โอ้โหนี่มันมืดเลยเนี่ย มาดูเวลาโอ้ ไปแล้วมักริบก็ไปแล้ว หลายคนยังสงสัยว่าแล้วถ้าถึงสถานการณ์นั้นน่ะฉันจะเริ่มละหมาดเวลาไหนก่อน
อืม
ฉันจะเริ่มละหมาดเวลาไหนก่อน คำตอบคือหะดีษบทนี้ เอาเวลาที่อยู่ก่อนที่ท่านขาดมาเป็นเวลาแรกในการละหมาดในการชดใช้
อืม
ยังจำไม่ดีนะ เวลาที่อยู่ก่อนที่ท่านขาดเอาเวลานั้นเป็นเวลาแรกที่ท่านชดใช้ เป็นเวลาใดก็ตาม
อืม
ถ้าเวลานั้นคือเวลาซูรีก็เอาซูรีมาก่อน
ครับ
ถ้าเป็นเวลาอัสรีเอาอัสรีมาก่อน
อืม
เวลาไหนที่เป็นเวลาแรกที่ท่านขาด ไม่นับ เวลาสุดท้ายที่ท่านอยู่นะ แปลว่าเวลาที่ท่านขาดเวลาไหนเอาอันนั้นมาไว้ก่อน ซูฮรีอัสรีมักริบอิชา
ครับ
ถามว่าแนวปฏิบัติรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
มักริบอ่านดังก็ต้องดังนะ
ถูกต้อง ดังเหมือนเดิม
อืม
นะครับแปลว่าในเวลาคือให้ละหมาดในเวลานั้นๆไม่ว่าการละหมาดนั้นจะเป็นอาดาอันหรือกอฎออัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติในเวลาหรือนอกเวลาแต่รูปแบบของการละหมาดนั้นยังคงเหมือนเดิม
ครับ ต้องคงไว้
ยังคงเอาไว้
ก็แสดงว่าที่อาจารย์บอกว่าหะดีษข้างต้นที่ท่านบิลาลหลับไปแล้วตื่นมา นบีอ่านดังแล้วนะ
ถูกต้อง
นอกเวลาก็ตาม
นอกเวลาครับ
ถึงจะอยู่ในเวลาเช้าที่ว่าเอ้ยปกติมันต้องอ่านค่อยสิแต่ว่ามันเลยเวลาของซุฟีมาแล้วเอาซ้อนเดิมของซุฟีคือเวลาละหมาดอ่านเสียงดัง
ถูกต้อง
เวลานั้นนบีอ่านดัง
ถูกต้องและนบีละหมาดญะมาอะห์ด้วย
อืม
คือถ้าหลับกันทั้งญะมาอะห์เลยเนี่ยถ้าตื่นมาเลยเวลาเนี่ยก็อาซานอิกอมะห์ละหมาดซุนนะห์กอบลียะห์เสร็จแล้วก็ละหมาดอะไรละหมาดเอ่อฟัดดูเอ่อซุบฮีถึงแม้ว่าจะอยู่นอกเวลา
ครับ อืม อืม ครับ
รูปแบบการละหมาดคืออ่านเหมือนกับละหมาดในเวลาแปลว่า
อืม
ละหมาดซุบฮีอ่านดังใช่ไหม
ใช่ ก็ต้องดัง
ก็อ่านดัง อันนี้คือปฏิบัติเป็น
ครับ
ส่วนซูรีอัสรีสมมติกรณีท่านไปตื่นไปตื่นตอนอิชะ
อืม
บอกเอ๊ะมันอยู่ในเวลากลางคืนแล้ว ซูรีต้องอ่านดังไหม
ไม่ดัง
ท่านก็ต้องถามว่าแล้วสภาพเดิมของซูรีมันอ่านดังหรือค่อย
ค่อย
ค่อยแปลว่าถ้าท่านมาชดใช้ก็ชดใช้แบบค่อย
อืม
อัสรี ดังหรือค่อย
ค่อย
ชดใช้แบบค่อย
อืม
มักริบดังหรือค่อย
ดัง
ชดใช้แบบดัง อิชะดังหรือค่อย
ดัง
ชดใช้แบบดัง
ก็เรียงตาม
เท่านั้นเอง
ตามแบบเดิมมาซ้อนเดิมของ
ถูกต้อง
ของละหมาดนั้นๆเลย
ถูกต้องถ้าเข้าใจหลักอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่สับสน
อืม